สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังสับสนไม่แน่ใจถึงท่าทีและความรู้สึกของรุ่นพี่ที่พักหลังมานี้ทำเกินหน้าที่ของพี่ไปหน่อย ค่อยๆเข้ามาใกล้ชิดจนคุณหวั่นไหว แต่ก็หวั่นใจกลัวจะคิดไปเองคนเดียว แล้วก็ต้องมาอกหัก ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 ทริคจับพิรุธรุ่นพี่ หากทำแบบนี้แปลว่าพี่แอบชอบนำมามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ควรเลิกมโน แล้วไปเช็คพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ หลายครั้งที่คุณหันไปแล้วพบว่าพี่แอบมองคุณอยู่ มองด้วยสายตาที่อ่อนโยน สายตาที่ผู้ชายมองผู้หญิง สายตาที่เห็นแล้วคุณแทบจะอายม้วน หรือแม้แต่แอบถ่ายรูปของคุณตอนเผลอ แบบนี้ไม่ได้คิดแค่พี่น้องแน่นอนครับ ข้อที่สองพิเศษใส่ใจ รุ่นพี่เขาห่วงใยใส่ใจคุณเป็นพิเศษ คอยทักมาถามนั่นถามนี่ หาเรื่องคุยกับคุณที่ไม่ใช่เรื่องงานหรือเรื่องเรียนนะครับ ช่วยเหลือคุณแม้ว่าคุณไม่ได้ขอร้อง บางคนอาจมาแนวบ้าๆบอๆชอบแกล้งชอบแย่ ลองมองอย่างไม่มโน แล้วคุณจะรู้ว่าที่เขาทำให้มันพิเศษกว่าใครหรือเปล่าครับ ข้อที่สามแชร์อดีตของเขา ผู้ชายน่ะถ้าคิดจะจริงจังกับผู้หญิงสักคน เขาจะต้องเปิดใจ เปิดตัวตนของเขาให้ได้รู้จักหากเขาเล่าเรื่องอดีตของเขา เรื่องเพื่อน เรื่องที่บ้านให้คุณฟัง โดยไม่ปิดบัง อาจจะต้องการแสดงความจริงใจ อยากรู้ว่าคุณจะรับได้ไหม ซึ่งถ้าหากไม่ใช่คนพิเศษ เขาจะไม่ทำกันแบบนี้กันหรอกครับ ข้อที่สี่ไม่ชอบให้ใครใกล้คุณ แม้จะพยายามเก็บอาการแค่ไหน แต่ถ้าหากเขาชอบคุณจริงๆ ไม่มีทางที่เขาจะทนเห็นคุณ สนิทสนมใกล้ชิดหรือรู้สึกพิเศษกับผู้ชายคนอื่นได้แน่ๆ หากคุณอยากวัดใจ ลองแกล้งๆหาใครมาควง แล้วสังเกตอาการของเขากันดูสิครับ ข้อที่ห้าปรับตัวให้เข้ากัน ยิ่งถ้าเป็นรุ่นพี่ที่โตกว่าคุณมากๆ มันก็มักจะมีช่องว่างระหว่างวัย แต่เขาจะพยายามอุดช่องว่างเหล่านั้นด้วยการปรับตัวเองให้เข้ากับคุณได้มากขึ้น หรืออาจจะเข้าทางเพื่อน เข้าทางแม่ ถ้าหากคิดแค่รุ่นพี่รุ่นน้อง เขาคงไม่ทำขนาดนี้กันหรอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า ทริคจับพิรุธรุ่นพี่ หากทำแบบนี้แปลว่าพี่แอบชอบจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากตรงเป๊ะทุกข้อ ขอฟันธงว่าเขาชอบคุณแน่ๆ และหากคุณเองก็มีใจ และคุณทั้งคู่ก็ยังไม่มีใคร ก็ไม่ผิดอะไรที่จะเปิดใจให้เขาครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ